นี่ครับเรารอ รถยก จะยกขึ้นนะครับ อันนี้ การแพทย์ฉุกเฉินนะครับ
เขินจริง
ฉุกเฉินจริงๆ
ติดผมต้องใช้มือเปิด
เอ่อได้ข่าวว่าคุณใส่กางเกงขาสั้นมาหรือเปล่าตอนแรก
ใช่ค่ะเปลี่ยนหมดรถเลยค่ะ
แล้วทำไมเร็วจังอะ ขออะไร
สติ๊กเกอร์เหรอ
สติ๊กเกอร์คือตะเมียหน่อยโมรถโรงพยาบาล
โอ้มันเมียนดิ ช่างเดี๋ยวแมวมา
มีแต่ทองได้อะโย
เดี๋ยวโม่ นี่ออยดอเอาโอ้ยนี่ออยดอเอา เดี๋ยวถอดเสื้อมา
สนามนะ รถ ยกครับ
กระบะมาดูว่ากระบะจะจะทำดีนะครับ หกสองสองหกก็พอแต่ทิ้งด้วย
เออว่ะเฮ้ย
ไม่กันเลย
เฮ้ยหกสองสองหก เฮ้ยร้อยคูณร้อยเลย ดูมาถึงใช้เขาถือกล้องอีกกล้องหนึ่ง สุดยอดเลยมือกล้อง ลูกข่ายเอ่อจุดอำเภอปราสาทครับ
สีรั่วครับ
เดี๋ยวปีนี้รับน้องใหม่นี่ก็เตือนเฮฟแน่นอนเลย <laughs>
นี่ก็ต้องเอาขึ้นรถไปในรถแกทั้งหมด
เอายกให้ยกใส่ให้แกหน่อย
เออใส่ไปให้แกไป ยังอะไร
ยางอะไรยกขึ้นเลยยกก็ยางอะไรขึ้นเลย เอ็งใช้แต่ผู้หญิงยังไงโตไอ้นี่ นี่ครับ พอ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  ไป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  อย่าให้แปดสองเปิดทีหนึ่งเนอะ พอพอพอ เขตนี้มีแต่รถใหญ่เลยเนาะยก ถ้าเขตแถวบ้านกรวดมีแต่รถเล็ก
รถเล็ก
เพราะว่าเส้นนี้รถบรรทุกมันวิ่งเยอะไงครับ
ใช่ใช่ครับ
มันต้อง standby เตรียมพร้อม
ต้องของดูไปก่อน
ไม่ใช่เบิกใหม่แล้วบ่นั่นครับดูทรงแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่เบิกใหม่แล้วบ่เอี่ยมเลย
อะไร
ไม่กวาดเอี่ยมเลย
ไม่เป็นไรครับไปเก็บตังค์ที่โรงพ่อ
อีลีบ่ เอออีลีเลยนะ ไอ้เด็กไปถือไลฟ์สดของพี่หน่อยวะ นู่นอยู่ไกลด้านนึงของพี่อีกเครื่องหนึ่ง ใหญ่มากครับ รถยกหกสองสองหกนะครับวันนี้
รอแฟนบ้างอ่ะ
กลางอ่ะ โอ้ รถพ่วงรอยเบรกมาตั้งแต่จากนู่นนะ อืม เหมือนแก มีออกซิเจนด้วยอ่ะ
ยาเป็นยาเป็นยา
กวาดฝั่งนี้ก่อนก็ได้ เนี่ยกวาดฝั่งนี้มาเข้าขอบขอบก่อนก็ได้
อันนี้ช่วยนี่ก่อนฟอร์ด
เนี่ย เนี่ยกระจกเนี่ยเพราะว่ารถมันกั้นอยู่ไง กวาดกวาดเข้า ข้างเลยเอ้ยตรงกลางเลย จับดีๆเด้อ วางไว้ตรงกลางนั่นแหละ
คนขับคันนี้ไม่เป็นไร
เกือบดักนาเลยเกิดเลยเด้ง นี่ดักนาเลย
เจอกระจกแล้วไม่มีอะไรตักเดี๋ยวหาอะไรตัก
ไฟไปหมดละ เราจะรอคันเดียวแล้ว
เออ เออไม่เป็นไรจอดกันไว้ก่อน
เอากลวยนี่แล้วเกี่ยว
เออ
ลูกยัง
โอ้ ตบเบรกลูกยัง
ยัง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 เดี๋ยวไม่ปลดเดี๋ยวไม่ปลด
ปิดวาล์วเลยปิดวาล์วก่อน ปิดวาล์วไอ้ นั่นแหละ มันยังมีลมตัวแม่มันอยู่ ดึงไอ้ลมลมอีกข้างหนึ่งออก สายลมอ่ะ ดึงดึงออกเลยดึงออกทั้งสองสองอันเลย เดี๋ยวมาตบนี่มาตบนี่ตบฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ตบแล้วตบแล้ว ตบแล้วตบแล้ว คลายเบรกแล้ว คลายแล้วคลายเบรกแล้ว
ใครไม่ได้ก็บล็อกเบอร์สิบสี่มา
คลายแล้วคลายแล้ว
ต้องได้เหรอ
โอ้ ลากไปเลยครับ สุดยอดครับคันนี้
มันบังคับอังกฤษเป็นไงเอ้ยนี่
สามสามพ่วง
มันเนี่ยไปพ่วงเลย
อ่าใส่ถุงมือนี่
ไอ้ยิงล็อกเลยเหรอ ยิงล็อกลูกเลย
ไม่ต้องยิง แกไม่ได้ถอยไง เอามึงให้แพทย์ฉุกเฉิน โกยได้ไง
เดี๋ยวถือก่อนข้างหนึ่งเออ
เอาที่ไหน
นั่นแหละแต่ว่าต้องเกาะกลางอ่ะ
ใส่บน ใส่บนหลังรถเขาเลย
ใส่บนหลังรถเลย ใส่ถุงมือไหม เดี๋ยวโดนไอ้นั่น
ต้องพับก่อนพับตรงมือก่อนครับ
พับเออพับอย่างนั้นแหละใช่ใช่ เพราะว่าเศษแก้วมันเยอะไง
เดี๋ยวได้ไปฉีดยากันบาดทะยักที่โรงพยาบาล
ดูเจแนนครับสุดยอด ผมยืนถ่ายคลิป จะบอกหน้ารถยกคันนี้ยกเลย
พังครับพังครับพัง รถยกมาแล้วเนี่ย
กลับลำเลยกลับลำเลย
นี่ก็ใกล้แล้ว ขอให้เสร็จงานอ่ะ
ถอยเลยถอยเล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 ย โอ้โหพี่ มามามา มาก่อนมาก่อนมาก่อน กักไว้ตั้งนานก็ไม่อยากจะจอดเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย คงจะฟ้าวแห้ง เหมือนจะรีบหน้าดูเลย โบกมือให้จอดไม่อยากจะจอดอีก มึนจริงๆเลย ถอยมา ติดไหม ตรงนี้ติดติดล้อไหม ติดไหมเจือบเอง หมากพลูกินไม่ได้แล้ว
ถุงห้าร้อยดีกว่า
อีกอีกอีก พอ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  เอาอีกนิดนึง หยอดหน่อยหยอดหน่อย เฮ้ใช้รีโมทครับใช้รีโมท สุดยอดจริงๆเลย ตะเลิดเด้ตะเลิด เดินหน้านิดนึง พอพอพอ อีกอีก พอพอพอ ใช้รีโมทเลยไหม
ถ่ายรูป
แนน ใช่มันถ่ายตรงนี้ใช่ไหม ใช่ มันไม่ใกล้ๆเหมือนในถ้วยนั้นเลยเหรอ โอ้
มันจะตกไหม
ง่ายมากเลยครับ นี่รถยกจาก สุรินทร์ ปะ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตวสิบสี่วสามสิบห้าประดาน้ำต่อเนื่อง
สองหกสองหกสี่สอง
ขออนุญาตวสิบสี่วสามสิบห้าประดาน้ำต่อเนื่อง นี่ครับได้ถุงมือครับ
มาครับ
ครับ ปะ
ขอตัวแล้วค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน ครับ บอกว่าประดาน้ำนะ เออระเซย กำลังจะไปถึงเรือกำลังเลี้ยวซ้ายเขาเปลาะห่อเปลาะมาเลยแล้วไปละโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปก่อนนะครับ